ต้นนะครับ
สวัสดีครับ ผมกล้าพิชิตสิทธินายเคครับ
ครับผมวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยสิบปอนด์ครับ
ร้อยสิบปอนด์นะมาสอบครั้งแรกเป็นไง
ผ่าน
ก็ผ่านนะไปจิบมาก็กลายเป็นจุดหนึ่งแต่ก็ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
น้ำหนักนี้เราต้องคุมมาก่อนหน้านี้กี่โลแล้วครับ
น้ำหนักปล่อยแล้วครับ
อ่ะมาคุมคุมมาลดมากี่โล
สี่โลครึ่งครับ
ลดมาสี่โลนะแล้วเราได้คุมมาซ้อมๆมากี่วันทั้งหมดเนี่ย
เดือน
เดือนหนึ่งเลยซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ลูกเขาขวางครับ
ลูกเขาขวางนะครูปั้มคู่ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
จงสนั่นแล้วก็ แสงตะวันครับ
เออโอ้โหค่ายนี้นี่ห้ายกไม่มีหมดจริงไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเขาให้ปั้มกับอะไรฟัดกับวัวหรือว่าฟัดกับใครทำไมแข็งแรงขนาดนี้
คนครับ คนครับ
เออฟัดกับคนด้วยกัน
ครับ
สไตล์บู๊เหมือนกันไหม
บูมเหมือนกันครับ
เออค่ายนี้ทำทรงนี้เลยนะ
ครับ
แล้วเราซ้อมได้เป็นเดือนเลยแล้วเราได้ชกที่ไหนมั่งหรือยัง
ชกมาแล้วครับ
ได้เคลื่อนไหวที่ไหนมั่งปีนี้
ที่ราชดำเนินครับ
ที่ราชดำเนินหนอเจอใครอ่ะ
เจอกับรถบด
จะเป็นไง
ชนะครับชนะคะแนนครับ
ชนะมาเอาชื่อเดิมเราชื่ออะไร
พิชิตน้อยครับ
พิชิตน้อยค่าย
สอสริญญาครับ
โอ้แล้วสอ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 สิริน
สอสริญญา
สอสรินยาชิดน้อยสอสรินยาแล้วมาเปลี่ยนไฟนี้ไฟแรกเลยไหม
ใช่ครับ
ไฟแรกเลยมาอยู่ลูกเขาขวาง
ใช่
นะครับแล้ววันนี้เจอกับ
เจอเพชรดำครับ
เพชรดำนะโอ้เป็นไงดำจริงไหม ใหญ่ด้วยนะแต่เราก็ไม่ค่อยได้เปรียบใครอยู่แล้ว
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ค่อยดูเอาบนเวทีครับ
คอยดูบนเวทีนะเราก็เตรียมหมัดเตรียมศอก
ครับ นะ
แล้วเดินไหมวันนี้
เดินครับ
เดินไม่มีถอย
ใช่
นะครับแล้วคิดว่ากดอยู่ไหมวันนี้ความใหญ่แบบนี้
อยู่ครับ
เราทำไงดีให้ตัวเท่ากัน
เตะขาครับ
เออทำไงอีก
ดูครับ
<laughs> ค่อยว่ากันบนเวทีนะครับแต่ปีนี้สรุปได้เคลื่อนไหวแล้วเนาะ
ใช่
โอเคน้ำหนักร้อยสิบก็ตึงหรือยัง ยังสบายอยู่
ใช่
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบครับ
คนจังหวัด
เพชรบุรีครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยน้ำหนักเหรอครับ
อ่ากิโลไปปล่อยกิโล
ห้าสิบสี่กว่า
ห้าสิบสี่กว่ากินอิ่มเลยเนาะห้าสิบสี่พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
อะไรนะครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรสไตล์
เตะขา
เตะขาต่อยหมัดเดินบู๊
ใช่
นะเราถนัดซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
ร้อยหกสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ ประมาณ สามสิบกว่าเที่ยวครับ
อ่าเอาลงภูทรด้วยเป็นเท่าไหร่ละเกินร้อยยัง ถ้าลงภูทรก็เกินร้อยนะอ่าฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ฝากเป็นฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อืมเต็มที่นะเฮ้ยวันนี้นับน็อกได้ไหม
เต็มที่ครับ ดูค่อยดูเอาบนเวที
แต่เดินแน่นอนเดินแต่ยกไหนดีถามก่อนเลย
นะ ยกสอง
ยกสองอ๋อดูเชิงก่อนเนาะโอเคขอบคุณครับ